mcwonderda เผย 4 เทคนิคทำยังไงพิชิต100 ล้านวิว และพิชิตแสนฟอลภายใน 3 วันมาฟังกันนะคะ 1. คุณต้องสื่อสารให้มีพลังชัดเจน ตรงไปตรงมา 2. ฝึกเรียบเรียงประเด็นอะไรที่มันเข้าใจยากๆ ให้เข้าใจง่ายเป็นภาษาตัวคุณเองค่ะ 3. จริงใจกับผู้ฟังค่ะ ข้อ 4 นี่สำคัญมากๆนะคะ พยายามรวบรวมพลังค่ะ อัด take เดียวให้จบ ตัดต่อให้น้อยที่สุด เพราะว่าจะมีผลต่อการสื่อสารให้ทรงพลังค่ะ และที่บอกว่า100 ล้านวิวค่ะ อยู่ช่องตัวเอง 40 ล้านวิวที่เหลือโดนดูดไปโซเชียลมีเดียอื่นๆ เยอะแยะไปหมดเลย ใครเห็นช่องทางไหนก็แท็กมาบอกดาหน่อยนะคะ ดาจะได้จัดการต่อ ที่ดาสามารถพิชิต 3 วันแสน follow ได้ก็เป็นเพราะว่าเราเกาะกระแสให้เป็นนะคะ แล้วเรามี 4 เทคนิคที่ดาพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เลยทำให้คอนเทนต์ที่ดาทำไป แม้จะกระจายไปทุกโซเชียลมีเดียแต่พอเขาจำเจ้าของช่องตัวจริงได้ เขาก็เลยมากดติดตามเรานั่นเองนะคะ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จสร้าง personal branding บนโลกออนไลน์ให้สำเร็จยิ่งไวขึ้นนะคะ สามารถกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ดาไว้ได้ และเดี๋ยวดาจะมาสอนหัวข้อเกี่ยวกับการสร้าง personal brand ในช่วงเดือนเมษายน 6 โมงเย็นนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย